สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ ก็จะแปลกหูแปลกตากันนิดนึง ก็วันนี้นะคะ ก็จะมาพูดในมุมมองของลูกค้านะคะ ที่จะลองจากรถน้ำมันก็คือปกติจะใช้รถน้ำมันอยู่แล้วนะคะ ลองมาเปลี่ยนเป็นขับตัวรถไฟฟ้าดูบ้างนะคะ ว่าจะเป็นความรู้สึกแบบไหน แล้วต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตแบบไหนบ้าง ลักษณะการขับขี่จะตอบโจทย์กับชีวิตประจำวันไหมเราต้องปรับตัวยังไงบ้างนะคะ กับการที่เราใช้รถน้ำมันมาโดยตลอดเนี้ยค่ะแล้วลองมาขับเป็นตัว รถไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ก็ไปยืมตัว ORA goodcat มานะคะ ก็คือในเครือบริษัทเดียวกันนี่แหละ เพราะบริษัทพิมพ์ก็จะมีหลายค่ายนะคะที่มีรถขายอยู่นะคะ แต่ว่าพิมพ์ก็จะมาพูดในมุมมองของการใช้รถจริงนะคะของลูกค้าเองนะคะ ไม่ได้มาขายไม่ได้มารีวิวสเปคใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้ก็จะเป็น feeling การขับขี่จริงๆเลยนะคะ จากคนที่ใช้รถน้ำมันมาโดยตลอด แล้วมาลองขับเป็นตัวรถไฟฟ้านะคะ เดี๋ยววันนี้พิมพาไปดูกันเลยว่าเราจะขับแบบไหนกันบ้างนะคะ แล้วขับแล้วเราจะรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในรถนะคะ ORA Good Cat แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันเลย อ่า พิมพ์เข้ามาในรถครั้งแรกนะคะ ก็คือสิ่งที่แบบเปลี่ยนไปและแตกต่างกับรถน้ำมันที่ใช้อยู่นะคะ ก็คือประตูตัวนี้ก็จะปิดเอ่อค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าด้วยอาจจะยังไม่ชินกับตัวน้ำหนักประตูด้วย เพราะว่าเพิ่งมาลองขับครั้งแรกเนาะ คอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็ปกติก็จะมีเกียร์ตรงนี้ แล้วก็มีปุ่มควบคุมทั้งหมดผ่าน คอนโซลตรงกลางอืมแล้วก็ตอนสตาร์ทรถนะคะ ก็คือแค่เราเอากุญแจเข้ามาในรถ แล้วก็เหยียบเบรกอะรถก็สตาร์ทเลย ก็คือขึ้น ready ก็คือเราสามารถออกตัวไปได้เลยอืมต่อมาเกียร์จากที่อยู่ตรงนี้ ก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ จากเดิมที่ขับรถน้ำมันก็จะเป็นไฟเลี้ยวเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยก็จะเป็นก้านเกียร์แทนนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นระบบไฟแล้วก็ไฟเลี้ยวด้วยนะคะสองระบบด้วยกัน ตัว คอนตรงพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีแบบ ปุ่มนะคะ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันเหมือนเหมือนรถน้ำมันปกติทั่วไปเลย ทุกอย่างนะคะ พวกระบบแอร์ก็จะมาอยู่ตรง แผงคอนโซลตรงนี้นะคะ อันนี้ก็แอร์ก็สามารถปรับได้ แล้วก็ตัวหน้าจอ นี่นะคะ การตั้งค่าทั้งหมดก็จะถูกย่อมาตรงนี้ เหมือนกัน อันนี้ก็คือ option ฟังก์ชันของตัวหน้าจอนะคะ เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบพิมก็จะรีวิวแบบเป็นพื้นฐานไปว่าอ่ะเรามีอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนไปจากรถเดิมที่เราใช้รถน้ำมันเนาะเราก็รัดเข็มขัดกันก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกตัวแล้ว ลองขับนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ที่ยืมมาลองขับเนี่ยจะเป็นตัว ORA GOODCAT ตัวเอ่อ Ultra นะคะ ก็คือเป็นตัวท็อปนะคะ ก็จะมี สาม รุ่นย่อยก็คือจะมีตัว Pro Ultra แล้วก็ตัว จี ที นะคะ สาม ตัวนี้อาจากภายนอกที่พิมพ์ดูเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ามาในตัวรถนะคะ ก็จะมีตัวขนาดยางก็จะเป็นขอบ สิบแปด แล้วก็เหมือนอ่านในอินเทอร์เน็ตมาเขาบอกว่ายางรถไฟฟ้าเนี่ยจะแพงกว่ารถน้ำมันด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องแบบเตรียมไว้เลยถ้าแบบมี plan ที่จะเปลี่ยนมาใช้เป็นรถน้ำมันนะคะ รถไฟฟ้าอ่ะเราก็ต้องชาร์จไฟ ก็ต้องมีในเรื่องของตัวการติดตั้งตัวชาร์จนะคะ แล้วก็เหมือนต้องไปขอหม้อแปลงกับทางการไฟฟ้าเป็นหม้อแปลงแบบพิเศษที่จะมาติดตั้งตัวนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะแยกกับระบบไฟบ้านนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูเลยว่าขับแล้วจะรู้สึกยังไงแตกต่างกับรถน้ำมันที่เราใช้อยู่ปัจจุบันไหมนะคะ อันนี้ก็เข้าเกียร์ก่อนเลยนะคะอ่าอันนี้ก็คืออ่าปล่อยเบรกนะคะ ก็เริ่มเหยียบคันเร่งได้เลย อันนี้รถนะคะเสียงเงียบมากแทบจะไม่มีเสียงเลยเดี๋ยวเราจะพาไปเส้นทางการเทสขับที่ถนนจริงนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยว แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่แบบขับรถยุโรปมาอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็จะแบบไม่ได้มีข้อแตกต่างมากนะคะ เพราะว่าไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ทางด้านซ้ายมืออยู่แล้วอ่าระบบเกียร์นะคะ บางยี่ห้ออย่างเงี้ย ก็จะมีเป็นอยู่อ่าตรงที่ก้านก้านตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ก็จะไม่แบบไม่ได้รู้สึกแตกต่างมาก ส่วนระบบความปลอดภัยที่เห็นได้จากการขับตอนนี้เลยก็จะมีอย่างเช่นตัวกล้องนะคะสามร้อยหกสิบองศาที่จะโชว์ขึ้นมาเวลาที่เราจะเลี้ยวรถอะไรอย่างเงี้ยก็จะขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็สมมติเราขับที่ท้องถนนจริงๆอย่างเงี้ยก็จะมีเตือนนะคะ เป็นอ่า blind spot เนาะทางด้านขวาและด้านซ้ายเลย อันนี้ก็ขับแบบ สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่นะคะ ชิลๆแบบ feel ขับในเมืองอะไรอย่างเงี้ยรถเยอะๆ อันนี้ก็คือถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยพิมพ์ว่าการใช้รถไฟฟ้าในเมืองเนี่ยคือตอบโจทย์มาก เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ขับด้วยความเร็วมากก็คือไปอย่างเงี้ยก็จะประหยัดมากเลย แล้วก็คันนี้ก็กระทัดรัดด้วยขับง่ายนะคะ
แต่เท่าที่นั่งมาเวลาเร่งนี่แทบจะไม่ต้องรอรอบเลยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเราปกติเครื่องยนต์เขาต้องรอรอรอบเนาะแบบเปลี่ยนเกียร์อะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนเป็นมอเตอร์เราก็คือเหยียบแล้วก็คือได้เลย อันนี้ช่วงล่างอันนี้อาจจะเวลาเข้าโค้งนะคะ ก็ก็ถือว่าได้นะแบบการแบบเกาะถนนหรือว่าการเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ดีถือว่าทำได้ดีมากเลย แล้วก็ในตัวตัวนี้นะคะอ่ะเมื่อกี้เหมือนมีการดึงเนาะก็มีระบบความปลอดภัยแบบว่า เตือนด้วยเวลาแบบเราเหยียบเส้นเลนถนนหรือว่ากินเลนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดึงให้แล้วก็อ่ะจะมีแบบว่าเตือนรักษาระยะห่างจากรถคันด้านหน้าด้วยนะคะเมื่อสักครู่ feel การขับ อันนี้จะเหมือน เหมือนรถน้ำมันอย่างเช่นเวลาเราแบบ แบบถอนคันเร่งอย่างเงี้ยก็เครื่องยนต์มันยังมีความหน่วงอยู่ แต่ถ้าอันเนี้ยคือก็คือเวลาเราถอนคันเร่งแบบมันก็จะลดลดลง เลยแล้วก็ที่แตกต่างกันจะเป็นการเหยียบเบรก อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเวลาเหยียบแล้วคือมาเลยความเร็วก็คือเหยียบปุ๊บแล้วก็เร่งได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอให้ตัวรอบเครื่องมันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อันนี้จะมีเตือนด้วยนะถ้าสมมติมีในในเส้นถนนเนี้ยก็คือกำจัดเอ่อกำหนดกำหนดความเร็วที่เท่าไหร่ก็จะขึ้นที่หน้าจอตัวนี้เลย สมมติเส้นนี้ขับไม่เกินแปดสิบตัวแปดสิบอะค่ะที่เป็นป้ายจราจรแปดสิบก็จะขึ้นที่หน้าจอเลย นี่นะคะเวลาเราเลี้ยวโค้งอย่างเงี้ยก็จะมีกล้องขึ้นมาเลยนะคะว่าองศาที่เราเลี้ยวเนี่ย กับถนนนะคะมันเป็นแบบยังไงเราเลี้ยวได้ไหมหรือเราจะตกขอบถนนไหมนะคะก็จะช่วยให้แบบว่าอย่างเช่นผู้หญิงเนาะขับรถใหม่ๆอย่างเงี้ยก็ขับง่ายขึ้น ขับสบายเลย ทีนี้นะคะก็เวลาเราขับรถเนาะก็จะต้องแบบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงนะคะอันนี้พอดีเราเชื่อมต่อบลูทูธไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเปิดเพลงให้ฟัง นี่ มาประมาณนี้เลยก็คือเลือกเป็นมัลติมีเดียตัวหน้าจอตรงนี้ เหมือนตัวรถอะค่ะระบบความปลอดภัยเขา ตัวกล้องก็คือจับตัวเส้นเลนถนนได้ดีมากเลยนะคะ อย่างเงี้ยก็คือมีการดึงกลับตลอดเลย
ถ้าเกิดว่า ใช้รถน้ำมันมาแล้วใช้รถไฟฟ้าอย่างนี้เรา มันต้องปรับตัวเยอะ จนน่ารำคาญเลยไหม
ถ้าแบบจากจากพิมพ์เองนะก็ก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะมันก็จะมีแค่ปรับแบบเหมือนเรายัง ยังไม่ชิน ด้วยแล้วก็มันใหม่ด้วยอะเนาะแบบเพิ่งมาลองใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็ น้อยนะคะไม่ได้ปรับเยอะเลยอย่างเช่นแค่ปรับแบบอาจากเข้าเกียร์ตรงนี้มาเป็นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ปรับอีกเรื่องนึงก็คือปกติเราต้องไปเติมน้ำมันเนาะก็จะกลายเป็นเราต้องไปชาร์จไฟแทนการขับ แบบอย่างเช่นว่าเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกอะไรอย่างเงี้ยเบรกอาจจะต้องแบบเปลี่ยนนิดนึงเพราะว่าน้ำหนักเบรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าระยะการเบรก มันก็จะไม่เหมือนแต่รถแต่ละรุ่นนะคะแต่ละคันก็จะไม่เหมือนกันเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็ไม่เหมือนเพราะว่าเป็นรถใหม่เนาะเหมือนเราแบบได้รถใหม่มาอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับตัวนิดนึงพอเดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆมันก็จะชินเองนะคะหน้าจอ อันนี้ก็คือปกติเนาะก็ใช้รถยี่ห้อหนึ่งที่มันเป็นแบบมี center commander ตรงเนี้ยมันก็จะแบบชินอ่ะชินแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าอันเนี้ยก็คือเราก็คือมันต้องแบบปรับที่ตัวหน้าจออะไรเงี้ยค่ะถ้าแบบเอาแบบ safe ปลอดภัยเลยก็คือปรับตั้งแต่ก่อนออกรถเนี่ยจะปลอดภัยสำหรับการใช้รถนะคะถ้าเรามาคนเดียวก็ทำให้เสร็จก่อนที่เราจะออกตัวรถจะดีกว่าเพราะว่าปลอดภัยด้วยปลอดภัยกับเพื่อนร่วมทางในท้องถนนด้วยแล้วก็ปลอดภัยกับตัวเราด้วยนะคะส่วนแบบฟังก์ชันอุปกรณ์แบบอำนวยความสะดวกนะคะตัวนี้ก็คือครบเลยมี wireless charge ให้นะคะก็คือวางโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยแล้วก็ชาร์จได้เลยแล้วก็ Apple CarPlay Android Auto ก็คือมีให้ทั้งหมดนะคะในตัวการเชื่อมต่อตัวนี้สามารถดูแผนที่ได้นะคะที่หน้าจอได้ทั้งหมดเลยใช้งานคำสั่งเสียงรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้ทั้งหมดตัวนี้มีระบบ เหมือน cruise control เนาะแต่ว่าล็อกความเร็วได้แล้วก็ผันแปร จากรถคันด้านหน้าแล้วก็เลือกเส้นระยะห่างได้ด้วยนะคะแต่นี้เราจะไม่ได้ลองตัวระบบนั้น <laughs> ให้ดู ค่ะจากที่เราไปลองขับกันมาแล้วนะคะก็อ่ะเพื่อนๆก็จะกังวลเนาะใช้รถน้ำมันมาเนี่ยถ้าเปลี่ยนมาเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยจากปกติเราเติมน้ำมันอ่ะเราก็ต้องกังวลเรื่องแล้วสถานีชาร์จล่ะอะไรอย่างเงี้ยเราจะหาได้ยังไงมันมีเยอะไหมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนมีสถานีชาร์จบ้างนะคะอันนี้นะคะตัวฟังก์ชันรถก็ทำมาให้เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นจากการค้นหาที่ตัวหน้าจอเลยนี่เดี๋ยวพิมจะลองเข้าให้ดูนะคะก็จะเป็นอ่าเข้าปุ่ม Home แล้วก็อันนี้ ตัวนี้นะคะก็คือพอเราเข้าปุ่ม Home มาแล้วก็เป็นแผนที่ปุ๊บอ่ะหน้าจอก็จะขึ้นมาให้เราค้นหาเลยว่าเราจะค้นหาอะไรนะคะก็จะมีอ่ะถ้าบ้านถ้าเราปักพิกัดไว้รายการโปรดลานจอดรถอ่ะแต่ที่สำคัญเลยที่เราจะหาเนี่ยก็คือสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะคะ หรืออ่ะลองกดเพิ่มเติมดูซิอ่ะมีทั้งสถานีการชาร์จไฟฟ้านะคะร้านอาหารโรงแรมตัวเนี้ยเวลาที่เราไปเที่ยวก็จะง่ายเนาะแบบเราค้นหาร้านอาหารเราหิวข้าวอย่างเงี้ยก็ค้นหาร้านอาหารแถวนั้นได้เลยโรงแรมโรงพยาบาลศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดนะคะรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวก็ค้นหาได้ด้วยอ่ะวัดสายมูเตลูต้องมาแหละมีวัดด้วย จุดบริการซ่อมรถยนต์ร้านสะดวกซื้อยังมีอ่ะแล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวเราลองกดสถานีชาร์จรถไฟฟ้านะคะอ่าตอนนี้นะคะพิกัดที่สแกนมาได้ก็คือจะเป็นจุดชาร์จก็คือ สี่จุดเก้า กิโลเมตรนะคะ เราก็เดี๋ยวเราเลือกตรงนี้ไปเลยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ากัน ตึ๊บ โอเค ประมาณ เก้า นาทีถึง ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จุดชาร์จแล้ว เราถึงที่จุดชาร์จแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ พี อี เอ Volta นะคะ ตอนนี้ก็จะมี ที่ชาร์จอยู่สองแบบให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันนี้ ก็จะเป็นอีกหัวหนึ่ง แล้วก็ อันนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า เราจะชาร์จตัวนี้ก็คือเป็นกระแสไฟฟ้า ดี ซี นะคะ ก็คือกระแสไฟฟ้าตรง ปึ๊บ ก็จะมีให้สองหัว วิธีการชาร์จก็คือจริงๆอ่ะมันจะต้องมีแอปพลิเคชัน ก็ดาวน์โหลดนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนวิธีการใช้งานตรงนี้เลย อ่าแล้วก็ดึงมา แล้วก็เปิดอันนี้ อ่าสองอันออกมานะคะ สายไม่ถึงอ่ะ แล้วก็เสียบเข้าไป ตรงนี้นะคะ อ่า จึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็รอในรถได้เลย นี่ก็จะเป็นสถานสาธิตวิธีการ มาชาร์จไฟ
หลักๆคร่าวๆก็จะประมาณช้าประมาณสามสิบนาทีเนาะ
ใช่ ก็คร่าวๆ หรือว่าแล้วแต่ลูกค้าสะดวกก็ได้ว่าจะชาร์จแบบนานไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือจะเอาแบบให้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้ามีเวลามากน้อยขนาดไหน ใช่ เดี๋ยวเรา ขึ้นรถกันเลย ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราไปลองขับมาแล้วนะคะ แล้วก็พาไปหาสถานีชาร์จพิมไปสอบถามข้อมูลมาเพิ่มเติมก็คือเกี่ยวกับการเช็คระยะตัวรถนะคะสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือจะเช็คที่ หมื่นห้าพัน กิโลแรกนะคะ ก็คือรอบนึงเนี่ยจะเช็คแค่กรองแอร์เท่านั้น ถ้าอ่ะเราลองเปรียบเทียบกับรถน้ำมันที่เราใช้อยู่เนาะก็จะเช็คทุกหมื่นโลแรก ก็จะมีรายการที่ของรถน้ำมันที่จะต้องเช็คนะคะ ก็จะเป็นอย่างเช่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแหวนรองเครื่องหรือว่าอื่นๆ blah blah นะคะ ก็จะเป็นตามรอบที่จะต้องเช็คระยะในรอบนั้นๆเลย รถน้ำมันเนี่ยบางค่ายก็จะมี ฟรีเกี่ยวกับการบำรุงรักษาตัวรถให้นะคะ ส่วนรถไฟฟ้ายังมีฟรีให้ด้วยก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน โล หาร เจ็ดหมื่นห้าพัน โลประมาณ ห้า ปีที่เขาฟรีให้เราเลยนะคะ เกี่ยวกับการดูแลตัวรถ แล้วก็มีรับประกันแบตเตอรี่ให้ด้วย ตัวนี้ก็จะไม่เสียค่าน้ำมันก็จะเป็นการชาร์จไฟแทนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้พิมพ์รีวิวอชอบคลิปนี้อยากให้รีวิวในรุ่นอื่นๆก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นรีวิวในรุ่นอื่นๆเพิ่มเติม หรือว่าจะสอบถามข้อมูลก็สามารถสอบถามที่ เกตวอลมอเตอร์นะคะของ PIJITPHET ขอนแก่นได้เลย หรือสอบถามพิมพ์นะคะ ได้ที่ Line ไอ ดี เอส ยู เอ็น เอ พี เอ พี ไอ เอ็ม หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง สี่ ตอนนี้ขายทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ